สนับสนุนโดยปวดหัวเป็นไข้ซาร่าซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารซาร่า
เครื่องดื่มสตรอเบอรี่วิงตราซีเจคัพจากเนื้อสตรอเบอรี่แท้ 100%
ประเด็นการตรวจสอบกทมหลังจากที่มีข่าวการจัดซื้อเสื้อโปโลนะครับแม้ว่าผู้ว่าราชการกทมพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองจะบอกว่ายุติเรื่องไปแล้วหลังจากทราบราคาว่ามันราคานี้มันแพงไปผู้ว่าการสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินครับ คุณพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสล่าสุดนะครับเปิดเผยว่าสตง.ยังจะเข้าไปตรวจสอบต่อไปเพราะว่าเมื่อมันเกิดขึ้นเรื่องขึ้นมาแล้วแล้วสังคมสงสัยสังคมสนใจต้องตรวจสอบให้สิ้นกระแสความ เพราะว่าตอนนี้ ได้ทราบว่าโครงการนี้นะครับมีการทำโครงการกันขึ้นมาก็ต้องไปดูว่ามันถูกต้องแค่ไหนและเท่าที่ทราบข้อมูลคุณพิสิทธิ์บอกว่าเคยมีการจัดซื้อเสื้อโปโลไปแล้วกว่าแสนตัวครับ ราคาจัดซื้ออยู่ที่248 บาท เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าครั้งนี้ราคาแพงไปแล้วการจัดซื้อครั้งก่อนหน้านั้นล่ะ แสนกว่าตัวเนี่ย248 บาทมันมีปัญหาไหมเพราะฉะนั้นยืนยันว่าเดินหน้าสอบต่ออย่างแน่นอนเรื่องนี้ นี่คือผู้ว่าการสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินคุณพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาส ตรวจสอบกทมเสร็จประเด็นตรวจสอบสอบต.ครับข่าวนี้ ปรากฏว่า รองนายกพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับได้มีการลงนามในหนังสือคำสั่ง ตรวจสอบโครงการก่อสร้างและจัดซื้อจัดจ้างที่ถูกตั้งเป็นประเด็น ตั้งข้อสงสัยว่ามีความคุ้มค่าเงินแผ่นดินแค่ไหนที่ทำไป4โครงการครับ4โครงการนั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้างมีการตั้งคณะกรรมการแล้วนะครับ 1. โครงการติดตั้งเสาไฟและโคมไฟส่องสว่างพลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์จำนวน 16,404 จุดรวม 6 สัญญา งบประมาณกว่า 931 ล้านบาทครับชาวบ้านนี่เขาร้องเรียนว่ามันชำรุดเสียหายจำนวนมาก นี่ครับประเด็นแรกอันที่1นะครับ 2. โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์มัสยิด300 ปีที่อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาส มีการไปทำสัญญาแล้วก็มีปัญหาบริษัท มีการล้มละลายแล้วได้เป็นคู่สัญญา นี่ประเด็นที่2ที่ตรวจสอบโครงการที่2ครับ โครงการที่3โครงการปรับปรุงอาคารสำนักงานสอบต.ที่มีการเอาเงินไปซื้อโรงแรมชางลี มาปรับปรุง ถูกตั้งคำถามเรื่องความคุ้มค่าในการใช้งบประมาณ โครงการที่3ครับโครงการก่อสร้างสนามฟุตซอล1ตำบล1สนาม ปรากฏว่าสร้างไปแล้วพังเสียหายถูกทิ้งร้างก็มี นี่คือการขยับของรองนายกให้ตั้งกรรมการสอบครับคนที่เป็นกรรมการเข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้ให้คุณจีรชัยมูลทองโร่ยเป็นประธาน มีพลเอกจำลองคุณสงอดีตรองแม่ทัพภาค 4พลเอกสลินทองภักดีคุณสมเกียรติศรีประเสริฐคุณอิสระสิริวรภาเป็นกรรมการและนายวิริยะรามสมภพเป็นกรรมการและเลขาธิการ ให้สอบสวนภายใน30วันแล้วหลังจากนั้นรายงานต่อรองนายกรัฐมนตรี นี่เป็นประเด็นที่ถูกร้องเรียนเข้ามาแล้วล่าสุดรองนายกตั้งกรรมการสอบแล้วครับ เกี่ยวกับพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ล่าสุดนะครับที่เป็นข่าวฮือฮาตั้งแต่กลางดึกเมื่อคืนนี้ครับมีคนใช้ Facebook ฮะพี่ปอง
ค่ะ
ไปโพสต์ภาพแม่ทัพภาคที่4พลโทปิยวัฒน์นาควานิชนะครับ
ค่ะ
แล้วมีการเอาภาพท่านขึ้นแล้วขึ้นประกาศตัดหัว ให้1ล้านบาท
อืม
ตั้งค่าหัวเลยใครตัดหัวแม่ทัพภาคที่4ได้ให้1ล้านบาท แล้ว Facebook ที่ประกาศนี้นะครับตรวจสอบแล้วปรากฏว่าโพสต์ไว้เมื่อกลางดึกของวันที่5กรกฎาคมที่ผ่านมา ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบอยู่ว่าใครเป็นเจ้าของ Facebook นี้แล้วสอบสวนขยายผลต่อยังไงบ้าง วันนี้พลโทปิยวัฒน์นาควานิชแม่ทัพภาคที่4พูดถึงเรื่องนี้ครับ โดยระบุว่าเป็นการเขียนเล่นหรือจริงก็ไม่ทราบแต่แบบนี้ก็ไม่เป็นไร โง่คนโง่อยู่ที่ปากคนฉลาดอยู่ที่ใจ เขียนมา1ล้านบาทแสดงว่ามันมีค่ามากเขาก็แสดงออกว่าตอนนี้ขบวนการนี้ขาดการสนับสนุนแล้วละสัมละสายแล้ว แนวทางการทำงานที่ผ่านมาถูกทางทั้งด้านยุทธศาสตร์ยุทธการและยุทธวิธี แม่ทัพภาคที่4บอกด้วยนะครับว่า เรื่องที่ประกาศตั้งค่าหัวเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่า มาทำแบบนี้ไม่มีทางยอม ยิ่งเดินหน้าทำงานต่อไม่ยอมให้แบ่งแยกดินแดนแม้แต่ตารางเมตรเดียวครับ
ค่ะ
เขาสามารถหาเงินล้านใส่ตัวเองได้มีกินมีใช้นะครับและเรื่องการแบ่งแยกดินแดนก็เหมือนกันนะฮะผมพูดได้เลยว่า มันเป็นไปไม่ได้นะ คุณจะมาแบ่งแยกดินแดนสักตารางเมตรเดียวตารางนิ้วเดียวก็ไม่ได้นะครับแผ่นดินไทยไม่ได้เป็นของคุณคนเดียวนะครับเป็นของคนไทยทุกคนแต่ถ้าคุณมาทำมาหากินในอาชีพที่รัฐบาลให้มาเนี่ยอย่าว่าแต่1ไร่เลยนะครับคุณจะหาว่ามี ที่เป็นร้อยไร่ได้นะเป็นร้อยไร่จะทำรีสอร์ทได้เมื่อคุณกลับมาอยู่ในความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนที่รัฐบาลได้ ตั้งนโยบายไว้แล้ว
แม่ทัพภาคที่ 4 ยังย้ำนะครับว่าในโครงการนั้นในพื้นที่นั้นมีโครงการพระราชดำริหลายโครงการที่พยายามน้อมนำและพยายามที่จะสร้างความอยู่ดีมีสุขให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ
ค่ะเอาละค่ะมาดูกันเรื่องเหตุทะเลาะวิวาทเนี่ยนะคะท่านอาจจะเห็นว่าเป็นเรื่องขี้หมูราขี้หมาแห้งแต่จริงๆแล้วมันเป็นมากกว่าเรื่องของขี้หมูและขี้หมาเพราะว่าทั้งสองฝ่ายนี้เนี่ยได้มีการมารุมมาตุ้มกันอย่างเห็นได้ชัดที่สน.สายไหมกันเลยละกันค่ะมีเหตุทะเลาะวิวาทในปั๊มน้ำมันที่ชื่อว่าบางจากอยู่ตรงสุขาภิบาลแล้วก็ดาบตำรวจทวัฒน์สายเสมอผู้บังคับการหมู่กองปราบของฝ่ายปราบปรามของสน.สายไหมเนี่ยไปสอบในพื้นที่ท่านผู้ชมคะที่ไปสอบเกิดเหตุน่ะก็พบนายโสพลโกศินทร์กับพวก4คนลักษณะคล้ายคนเมาพูดจาเอะอะโวยวายกำลังยืนเถียงกับคนดูแลปั๊ม ดาบตำรวจทวัฒน์เนี่ยในดาบเนี่ยก็เลยเข้าไประงับเหตุแต่ถูกโสพลชก คือโสพลเนี่ยไปชกดาบที่คิ้วขวา1ครั้ง แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้มากระแทกที่ต้นคอด้านซ้ายจนดาบสลบไป พอดาบฟื้นขึ้นมาดาบพบว่าบัตรข้าราชการตำรวจและโทรศัพท์หายไปจึงตามไปสกัดจับรถได้ที่เทพารักษ์ค่ะแต่ว่านายโสพลยังไม่หยุดอาละวาดเอาโทรศัพท์ของดาบนั้นโยนทิ้งเข้าพงหญ้าข้างทาง ตรงนั้นเองมีเจ้าหน้าที่ทหารค่ะทหารจึงเข้าไปคุมตัวโสพลกับพวกไปที่สน.สายไหมโสพลกับพวกก็ไปก่อเหตุวิวาทกับหน่วยกู้ภัยสยามรวมใจอีกค่ะ
โอ้
ยังไม่หยุดค่ะแล้วก็มาต่อว่าตำรวจบนสน.อีกเตะเก้าอี้แตกค่ะจนเสียหายเกิดการชุลมุนขึ้นท่ามกลางกองกำลังตำรวจและทหารกว่า
นี่ครับ
20 นายที่มาดูสถานการณ์ค่ะพักตรงนี้ไปดูคลิปในสถานการณ์นี้ก่อนค่ะ
อย่างเดียวเลยเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่พี่นะ ยังไงพี่ยังไง ต้องยิงกันตายก่อน ต้องยิงกันตายก่อนเปล่า ปาที่หมวก ลงปืนเปล่าคนเราบอกเปล่า ปาหมวกแตก หมวกอะไรพี่ ตอนเรา แค่นี้มึงทำไม่ได้แล้วโดนมามึงไม่หนี
เฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ยอะไรกันเนี่ย
ไปเหอะ มึงตัว ปืนที่กูเจ็บเหรอ ทำงานในเอกสารคนก็เยอะ มึงหลังอย่างกูเปล่ามึงอ่ะมีแรงเปล่าคนทหารอย่างกูเนี่ยทำงานเปล่า เคยเปล่าผัดหญ้า ผัดส้วมไหม โอ้ยิงปืนยิงปืนอย่างกูไปยิงปืนอย่างกูไป ก็รู้แล้ว ยิงปืนอย่างกูไป นี่เราสายไหม ดีแล้วแบงค์ข้างไปนะ โรตีสายไหมฟังพี่ออกไป
คือไม่เข้าใจว่าก่อนหน้านี้แกกินอะไรมานะคะ คือไม่เข้าใจเลยจริงๆค่ะใครหือใครหือ
ครับ นี่
คือถอดเสื้อลุยแล้วโชว์ลายสักอ่ะ
อยู่บนโรงพักนะ
โชว์เลย
ครูตำรวจนะ
ฉันไม่เคยเห็นไม่เคยพบไม่เคยเจอแล้วคุณตำรวจนี่อดทนอดกลั้นอดออมถนอมขวัญมากค่ะได้แต่ยืนถ่ายอย่างเดียวยืนถ่ายคลิปอย่างเดียว
สงบสติอารมณ์มากเลยนะ
ค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะพันตำรวจเอกธนกรเนี่ยนะคะซึ่งก็เป็นผู้กำกับสน.สายไหมธนกรก้อนแก้วเนี่ยก็บอกว่าได้ยินเสียงวอสกัดจับรถยนต์บริเวณถนนเทพารักษ์ซึ่งเป็นเส้นทางที่ผ่านมาพอดีเห็นรถซึ่งให้คนขับเนี่ย
นี่เนี่ยนะฮะไอ้ภาพนี้เนี่ยเป็นตอนชุลมุนทีนี้เมื่อคืนตอนกลางคืน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าหลังจากอาละวาดแล้วเนี่ยกลับออกมาเนี่ยมีการชุลมุนฮะทีนี้เพราะสร้างโจทย์เอาไว้เยอะไงมีกู้ภัยมีใครต่อใครฮะนี่ชุลมุนกันใหญ่เลยฮะทีนี้
ค่ะ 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 อยู่ในโรงพักเนี่ยนะคะ
นี่ครับ ครับ
คือผู้กำกับเนี่ยที่สน.สายไหมเนี่ยก็เล่าย้อนทางไปว่าได้ยินเสียงวอสกัดจับรถยนต์บริเวณถนนเทพารักษ์ซึ่งเป็นเส้นทางที่เดินทางผ่านมาพอดีเห็นรถก็เลยให้คนขับนั้นปาดหน้าเพื่อไม่ให้รถหลบหนีจากนั้นก็เรียกลงจากรถมาถามและทั้งหมดอยู่ในอาการมึนเมาหมด
ครับ
จะเข้ามาทำร้ายผู้กำกับ แต่ลูกน้องเนี่ยกันเอาไว้
เออ
ว่าจะแล้วเลยทำร้ายลูกน้องของผู้กำกับแทน ผู้กำกับก็ปรีเข้าไปห้ามอีก แต่ด้วยความที่ผู้กำกับเนี่ยมากัน4คน ผู้ก่อเหตุมากัน5คนเลยประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่และเจ้าหน้าที่ทหารที่คุยกันทางวอเนี่ยประสาน45นาทีแล้วก็คุมตัวทุกคนมาที่สน.สายไหมแล้วขึ้นมาก็ถามว่าใครหือ
นั่นแหละ
เหมือนอย่างคลิปเมื่อสักครู่แต่ขอยืนยันว่าไม่มีตำรวจไปร่วมทำร้ายกลุ่มผู้ก่อเหตุคือผู้กำกับเนี่ยจะโดนเกือบโดนกระทืบค่ะลูกน้องมากันไว้ให้เขาก็รวมกับตำรวจกับกู้ภัยพาขึ้นไป
เมื่อกี้ ครับ ครับ
เป็นคลิปแรกที่ถามว่าใครหือ
ไปอาละวาดอีก
เป็นตำรวจจิ้มหน้าตำรวจแล้วบอกว่าดีแต่ทำเอกสาร
โอ้โห
เก่งจะทำเอกสาร แล้วก็เตะเก้าอี้และเนี่ยนี่คือผู้กำกับพาไปแล้วนะคะ
ครับ
ทหารกู้ภัยผู้กำกับพาไปเนี่ยค่ะเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนี่ยดาบตำรวจทวัฒน์สายเสมาเนี่ยคนที่ถูกทำร้ายคนแรกจนสลบไปและถูกชิงเอาบัตรประชาชนกับโทรศัพท์มือถือไปเนี่ย
ชิงทรัพย์เนี่ย
ก็เล่าว่าขณะที่กำลังปฏิบัติหน้าที่เนี่ยคนในปั๊มน้ำมันบางจากเนี่ยแจ้งตำรวจบอกว่ามีคน4คนเนี่ยยืนเมาสูบบุหรี่ในปั๊มห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟังดาบตำรวจก็บอกว่าขับนิสสันต่อมาเนี่ยนะคะต่อมานายโสพลเนี่ยคือคนก่อเหตุคนแรกเลยเนี่ยโสพลเนี่ยขับกระบะนิสสันฟอนเทียสีทองด้านหลังบรรทุกน้ำมันเก่าด้วยก็เกรงว่าถ้าปล่อยออกไปเนี่ยเมาด้วยสูบบุหรี่ด้วยมีน้ำมันด้วยจะเป็นอันตรายกับผู้คนเลยไปดึงกุญแจออกมากลับไปว่าพอดึงกุญแจปุ๊บเกิดอะไรขึ้นโสพลชกหน้าเลยไปฟังในดาบเล่าค่ะ
ฮะ
นะ โดนชกที่หว่างคิ้ว
ครับ
ครับแล้วก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นอย่าเพิ่งไป เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้คุยกับผู้เสียหายต้องการเช่นไรครับก็เจ้าที่ก็โดนต่อย ผมก็เลยบอกยังไม่ให้ไปก็เลยหยิบกุญแจออกมาก็หยิบไปต้องคุยกันก่อน พอหยิบกุญแจมาก็กรูเข้ามาเลยครับก็ไม่รู้ว่าโดนสิ่งใดก็ วูบไป
เห็นว่าสลบไปเหมือนกันใช่ไหม
ก็วูบไปครับผม
วูบไป พวกเราตอนนั้นอาวุธก็มีใช่ไหม อาวุธปืนเนี่ย
อาวุธปืนก็อยู่กับตัวครับ
นะก็เรา ทำหน้าที่ของเราได้ดีเลยเนี่ยถ้าเราใช้อาวุธปืนมันอาจจะเกินสมควรแก่เหตุ
คู่กรณีอ้างว่าตำรวจต่อยเขาก่อนจริงปะคะ
คือต้องเป็นพยานทางปั๊มนะครับที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็ไม่ได้ลงมือนะครับจากใจจริง สัจธรรมสัตย์จริงนะไม่ได้ลงมือเลยครับ พอตื่นได้สติมาก็ พาบัดดี้ออกติดตามพอรู้สึกโทรศัพท์หายไป ก็ติดตามไปครับ
เขารุมทั้งหมดไหมคะ
คือตอนนี้เขาต้องอาศัยพยาน แวดล้อมนะครับพยานบุคคลข้างนะครับเพราะว่าผมก็ ประจันหน้าอยู่กับ ชายชุดเสื้อสีดำคนนั้นนะครับระวังเขาคนเดียวครับด้านข้างก็ไม่ได้ระวังก็น่าจะ หลายคนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ
และนั่นแหละค่ะและหลังจากนั้นไปก็ไปเจอกับกลุ่มผู้กำกับนะคะแล้วก็ขอกำลังความร่วมมือจากหน่วยกู้ภัยกับทหารก็ควบคุมตัวทั้งหมดมานะคะต่อมาเนี่ยนะคะพอไปถึงที่โรงพักก็อาละวาดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะต่อมาตำรวจเนี่ยคุมตัวปกรณ์หนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยมาสอบสวนต่อหน้าสื่อมวลชนนะคะปกรณ์เนี่ยก็บอกว่าเพิ่งปลดทหารมาเป็นลูกจ้างขนน้ำมันก่อนเกิดเหตุเนี่ยไม่ได้สูบบุหรี่นะแค่เอาบุหรี่ทัดไว้ที่หู
ครับ ครับ อืม
ไม่ได้สูบเลย
ครับ
ทัดเอาไว้ที่หูและไม่รู้ด้วยว่าเพื่อนทะเลาะอะไรกับตำรวจมาถึงสน.สายไหมโดนผลักอกโกรธก็เลยก่อเหตุวุ่นวายอีกคนหนึ่งคือสัมพันธพิรันน้าชายของโสพลก็คือหัวหมู่นะฮะ
ครับ
บอกว่าจากการสอบถามหลานชายเนี่ยทราบว่าก่อนเกิดเหตุหลานกับเพื่อนไปเติมน้ำมันที่ปั๊มบางจากถูกเด็กปั๊มตำหนิว่าห้ามสูบหลานกับพวกขออนุญาตใช้สถานที่ตรงซ่อมรถสูบได้ไหมเนื่องจากรถมีปัญหาเกี่ยวกับหม้อน้ำขับไปไม่ได้ระหว่างนั้นเจ้าของปั๊มก็มาต่อว่าด้วยถ้อยคำรุนแรงและพูดจาดูถูกเลยเถียงกันก่อนที่เจ้าของปั๊มเนี่ยจะแจ้งตำรวจพอทันทีที่ตำรวจมาถึงที่รถก็ถามหลานชายว่ารู้เปล่าผมเป็นใครนะคะ
อืม
แล้วก็ดึงกุญแจรถออกไปก็เลยเกิดการเถียงกันระหว่างกลุ่มหลานกับตำรวจจนกระทั่งมีการลงมือลงไม้กันแต่ยืนยันว่าเหตุการณ์ดังกล่าวตำรวจเริ่มความรุนแรงก่อนต่อมากำลังทะเลาะกันมีอาสากู้ภัยมาช่วยตำรวจอีกหลานชายจึงเกิดทะเลาะกับทั้งตำรวจและอาสากู้ภัยแล้วก็แยกย้ายกันไปกู้ภัยไม่ยอมจบน้าเล่าบอกตามมาถึงโรงพักอีกมาดักรอจะทำร้ายหลานชายที่ด้านหน้าโรงพักในระหว่างที่เกิดเหตุหน้าโรงพักตำรวจไม่ช่วยคุมสถานการณ์เลยมีเพียงทหารแหละที่มาช่วยคุมสถานการณ์ก่อนที่กู้ภัยจะแยกย้ายและหลบหนีกันไป
ครับ
ทั้งๆที่เกิดเหตุเนี่ยผู้กำกับสายไหมยืนอยู่ในที่เกิดเหตุเห็นหมดเลยว่าหลานชายถูกกู้ภัยรังแกก็ไม่ช่วยเลย แต่น้าได้ยินผู้กำกับเล่าไหมว่าหลานน้ากับเพื่อนน้าจะไปกระทืบผู้กำกับ
นั่นน่ะสิ
ทีนี้เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เนี่ยแจ้งคัดค้านการประกันตัวและแจ้งข้อหาโกศินทร์รัตนเทพปกรณ์สิทธิชัยดูหมิ่นพนักงานต่อสู้ขัดขวางการจับกุมและกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะเป็นสมาชิกของแก๊งค่ะที่มีชื่อว่ายันหว่าง
แก๊งอะไรฮะ
เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่รวมตัวกันในพื้นที่เคยก่อเหตุยิงคนตายมาแล้วที่สายไหมเมื่อกุมภาพันธ์จากการตรวจสอบประวัติ4คนโสพลมีประวัติเมาแล้วขับเมาแล้วทำลายทรัพย์สินดูจากคลิปนะคะแล้วก็ขัดขวางการจับกุมมาแล้ว4ครั้งไปดูคลิปเต็มๆของคลิปนี้กันค่ะ
โอ้ ครับ
หยุดครับหยุดหยุดหยุดออกมาก่อนออกมาก่อน
เฮ้ยรีบออกมากัน
สถานีราชการครับ ออกมาก่อนออกมาก่อนพอก่อนพอก่อน
การที่เกิดขึ้นเมื่อตอนดึกหลังจากที่อาละวาดกลางในโรงพักไปแล้วนะครับทีนี้เนี่ยด้านหน้าโรงพักจำได้ไหมฮะก่อนมาถึงตรงนี้เนี่ยไปกลางกับใครต่อใครเอาไว้เยอะกู้ภัยก็โดนเล่น
ค่ะ ผู้กำกับก็โดน
ผู้กำกับก็โดนวินมอเตอร์ไซค์เขาก็คอมเมนต์ปรากฏว่ามีชายกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งเลยครับมาเลยฮะ
ชาวบ้าน ค่ะ
แล้วก็ทะเลาะกันท้ากันไปมาในที่สุดก็ไล่กระทืบฮะ แล้วหลังจากนั้นโลกออนไลน์ก็แชร์ภาพนี้ครับทีนี้
ค่ะ ดูก่อนค่ะ
เป็นภาพที่บอกว่าเป็นหนึ่งในแก๊งนะครับนี่ฮะสภาพที่โดนกระทืบอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้ แล้วหลังจากนั้นก็มีการเปรียบเทียบ ภาพก่อนและหลังนะครับ
ไปค่ะ
ภาพก่อนสภาพเป็นอีกแบบหนึ่ง ภาพหลังเป็นสภาพอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่สภาพของคนที่ อยู่ในแก๊งนี้ แล้วก็หลังจากเกิดเหตุมารุมมาตุ้มกันเนี่ยทางตำรวจยืนยันว่าตำรวจไม่ได้ไปร่วมทำร้ายด้วย
ค่ะ
ทหารก็บอกว่าทหารไม่ได้ร่วมทำร้ายทหารนี่พยายามห้ามแต่มันชุลมุนครับ
ขอภาพก่อนและหลังค่ะ งั้นก็ไปกันที่เจ๊เล้งเลยละกันนะคะเอาละค่ะเราไปดูกันที่เรื่องกรณีที่ร้อนแรงที่สุดในโลกออนไลน์เวลานี้เจ๊เล้งหย่าผัว
ครับ
คือข่าวเขียนอย่างนี้จริงๆเจ๊เล้งคือใครฮะ
เจ๊เล้งคือเจ้าของร้าน ชื่อร้านอะไรนะแล้วร้านเจ๊เล้งนั่นแหละชื่อแก
ใครๆก็ต้องรู้เนาะเพราะเจ๊เล้งขายของอยู่ที่ตรงดอนเมืองใช่ไหม
โอ้ยรวยนะเจ๊เล้ง
ขายทุกอย่างเลยอยากได้อะไรเดินเข้าเจ๊เล้งนะได้หมดเลยตั้งแต่เป็นร้านที่อยู่ตรงข้ามสนามบินจนนั่งขยายขึ้นมากลายเป็นห้างสรรพสินค้าสุดท้ายไม่มีใครรู้เลยเจ๊เล้งให้สัมภาษณ์ข่าวสดออนไลน์ด้วยน้ำตา หย่าสามีที่แต่งกันมาตั้งแต่อายุ 27 จนแก่มาด้วยกันเนี่ยนะคะโดยให้เงินสดสามีไป300 ล้านบาทแล้วให้ทรัพย์สินไปอีกรวมแล้วมูลค่า700 ล้านบาทเจ๊เล้งบอกว่าไม่คลนาไม่ยั่นเนื่องจากว่าเจ๊บอกว่าเจ๊ทำมาหากินมาตั้งแต่สาวจนแก่เจ๊ทำคืนได้อีกแต่ทีนี้ประเด็นเรื่องเจ๊เล้งหย่าสามีเนี่ยนะคะเจ๊เล้งชื่อจริงว่าอริยฉัตรอภิสิทธิ์อมรกุลเจ๊เล้งบอกว่าหย่าสามีที่แต่งมาตั้งแต่อายุ
อืม
27 นะคะแล้วก็ทำงานมาโดยตลอดด้วยตัวของตัวเองเป็นคนบ้าขายของจนกระทั่งมีเงินมีทองมากมายประเด็นสำคัญไม่ใช่เจ๊เล้งหย่าผัว
ครับ
ใครๆก็หย่าผัวกันได้แต่ประเด็นสำคัญที่ข่าวสดออนไลน์ไปสัมภาษณ์เจ๊เล้งก็คือว่าเจ๊เล้งบอกว่าทุกครั้งที่มีเรื่องกันเนี่ยสามีจะไปพูดให้ทนายฟังและไปหาญาติสามีที่อยู่สงขลาแล้วที่นั่นจะยุให้เราเลิกกันหาทนายมาฟ้องหย่าให้พอไปอยู่สงขลาเจ๊เล้งให้เงินสามีใช้
อ่า
5.5 แสนทุกเดือน 550,000 ครบปีก็มีการฟ้องร้องขึ้น แล้วเรียกเจ๊เล้งไปหานักการเมืองคนหนึ่งให้เป็นคนเจรจา
ครับ
ประเด็นมาอยู่ตรงนี้ค่ะเจ๊เล่าว่าเจ๊ถูกนักการเมืองคนหนึ่งมาเป็นคนเจรจาว่าความเรื่องคดีความเจ๊เล้งจะหย่าสามี
เออ
บอกนักการเมืองคนนั้นก็บอกกับเจ๊เล้งว่าเขาไม่เอาเจ๊แล้วแต่อยากได้เงิน600 ล้านที่ดินอีกส่วนหนึ่งถ้าเจ๊ไม่ให้เจ๊จะไม่เหลืออะไร
โอ้
นักการเมืองข่มขู่เจ๊
ครับ
เจ๊บอกเจ๊งงว่าเจ๊ทำอะไรเจ๊ไม่ได้ไปเที่ยวบ้างานอย่างเดียวแล้วโดนนักการเมืองขู่ว่าระวังเถอะเจ๊จะโดนมาตรา 44 เจ๊บอกฉันก็ไม่กลัวฉันทำมาหากินนักการเมืองคนนั้นคุมเรื่องฟ้องมีการส่งนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่มามีการส่งนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่มาด้วยนะคะมาคุ้มกันเวลามาศาล
เฮ้ ครับ อ่า เวลามีคดีอ่ะ เออ
ข่มขู่ว่าจะแถลงข่าวจะประจานประเด็นมันอยู่ตรงนี้ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงที่ว่าเจ๊หย่าสามีหรือไม่หย่าสามีหย่าเท่าไหร่หรือไม่เท่าไหร่แต่เจ๊อ้างว่านักการเมืองข่มขู่เจ๊
ครับ เจ๊อ้างว่า นี่
และมีตำรวจมาช่วยด้วยไปฟังบางช่วงบางตอนที่เจ๊พูดถึงเรื่องนักการเมืองค่ะ
คือตอนแรกที่เขาฟ้องทางทนายมาจากสงขลาทั้งหมดเขาก็พามาหานักการเมืองท่านหนึ่งนักการเมืองท่านหนึ่งก็เรียกดิฉันไปพบ ว่าเจ๊ แฟนเจ๊ไม่เอาเจ๊แล้วเนี่ย แต่เขาจะขอเงินสด600 ล้านกับที่ดินอีกส่วนหนึ่งเพราะสมบัติเจ๊มีตั้ง 5-6 พันล้านเข้ามาให้ผมดู เจ๊ให้เขาไปเหอะ ถ้าเจ๊ไม่ให้เจ๊รู้ไหมว่าสุดท้ายไม่เหลืออะไรฉันบอกเอาทำไมไม่เหลือ ฟ้องฉันเรื่องนี้ฉันไม่รู้ฟ้องฉันเรื่องอะไรเลยเนี่ยฉันทำอะไร ไปเที่ยวกินเหล้าเที่ยวตรงไหนไหมก็ไม่เคยบ้าแต่ทำงาน เขาบอกว่าเจ๊ไม่กลัวมาตรา44เหรอบอกอ้าวไปปล้นเข้ามาเหรอ ฉันไม่ได้ค้ายาหรือปล้นเข้ามานี่ ไอ้บางคนเนี่ยแม่งไม่ได้ทำมาหากินเลย มันยังอยู่เชิดหน้าชูตาในสังคม ฉันทำมาหากินแทบตายฉันกลัวมาตรา44ไม่กลัวค่ะ แล้วไม่กลัวเหรอเวลาฟ้องกันสุดท้ายไม่เหลือเราก็ให้มันรู้ไปว่าไม่เหลืออะไรฉันไปทำอะไรใครอ่ะ
นี่แหละค่ะประเด็นก็คือว่าตอนนี้ที่ประเด็นลั่นโลกออนไลน์ก็คือว่าเจ๊ลากนักการเมืองเข้ามา
นักการเมืองหนึ่ง
มาตรา 44 เข้ามาหนึ่ง
สอง แล้วบอกอะไรสงขลาเลย
อันนี้ ใช่ใช่อันนี้เลยกลายเป็นประเด็นร้อนมาก
อันนี้ข่าวสดนะข่าวสด
ใช่จากข่าวสดออนไลน์นะคะเราดึงออกมาจากข่าวสดออนไลน์ซึ่งเขาแชร์กันตอนนี้เยอะมากค่ะพักกันสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าอ้าวไหนว่าจบแล้วไงที่ไทย
ครับ
PBS ไง ยังไม่จบไงได้คุณวิลาสินีมาแล้วยังไม่จบแต่ฉันชอบมากเลยนะมีคนพูดว่าดีผัวหาเมียคอน <laughs> สามีแต่จริงๆเป็นคนละเรื่องกันนะ
สามีอยู่ไหน
สามี อยู่สสสคนละเรื่องกันภรรยาเป็นผอ.ไทย
ภรรยา
PBS
อาจจะเกี่ยวนิดนึงตรงที่ไทยพีบีเอสได้เงินจากไหน
สสส <laughs> พักกันสักครู่หนึ่งสคค่ะ